สนับสนุนโดยอาหารแมวเนโกะ
ให้ทุกคนหลับตาห้ามแอบมองหลับตาแล้วเดินค่ะลองเปิดเซนซอรี่ต่างๆไม่ให้ชนกันสิอยู่กับปัจจุบันมันจะชนใครมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ใครที่ครูจับตัวแล้วห้ามขยับนะ ห้ามลืมตาแม้แต่นิดเดียวนะคะครูจะให้ของถือไว้ในมือ เอาปิดตาตัวเองไว้ค่ะห้ามเปิดตาลืมมองเลยนะห้ามเลยนะ แล้วลองสัมผัสคนที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะ อย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นใครมันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างหรือมันอาจจะสงสัยว่าเป็นใครแต่ยังไม่ต้องเดานะคะ ให้เปิดเซนซอรี่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราสร้างความรู้สึกยังไงบ้างกับเราหรือทำให้เราเห็นภาพอะไรขึ้นมาบ้างไหม ใช้เซนซอรี่ให้ครบห้าอย่าง ลองเดินเข้าใกล้กันครึ่งก้าวค่ะ ลองให้การสัมผัสนั้นลองรับรู้ถึงมวลหรือพลังงาน มากขึ้นด้วยไปต่อค่ะ ให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ทำงานกับใจของเรา ลองจำคนข้างหน้าให้ได้ เราจำอุณหภูมิเราจำคนข้างหน้าได้มากแค่ไหน ให้เวลาแค่สิบวินาที หันหลังค่ะ เดินมาข้างหน้าคนละหนึ่งก้าวค่ะ ทุกคนหมุนรอบตัวเองสิบรอบค่ะไปค่ะด้านขวาห้ารอบด้านซ้ายห้ารอบไปค่ะ แล้วเดินไปที่ไหนก็ได้ค่ะ เดินออกจากคู่ตัวเองค่ะ ให้เราหาคู่ของเราให้เจออ่ะ ห้ามใช้เสียงเลยแม้แต่นิดเดียวและถ้าเกิดว่าใครชัวร์ว่าคนข้างหน้าคือคู่ของเราแล้วให้นั่งพื้นนะคะและถ้าเกิดว่าใครผิดหรือว่าเป็นคู่สุดท้ายจะโดนทำโทษค่ะ หาคู่ของเราให้เจอถ้าใครชัวร์แล้วให้นั่งลงค่ะ ถ้าเกิดอีกคนนึงไม่ชัวร์ลุกขึ้นแล้วสะบัดมือทิ้งได้นะคะถ้าเราถูกฉุด ถ้าเราถูกฉุดให้นั่งลงแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ตอนนี้เหลือแค่คู่เดียวตอนนี้เหลือแค่คู่เดียว ที่เขายังหากันไม่เจอ หยุดอยู่กับที่นะคะทุกคนเปิดผ้าปิดตาค่ะ ถามว่าอะไรที่ทำให้เราแบบจำเพื่อนเราได้
กลิ่น
กลิ่น
น้ำหอมแป้งเด็ก
อ่า
ผมจำลักษณะของเสื้อแขนยาวได้ครับ
อ่า
คือว่าจำกลิ่นได้ครับ
จำกลิ่นได้
สัมผัสครับสัมผัสว่าประมาณไหนอะไรแบบเนี้ยแบบ
ใช่ใช่
ผิวผิวผมผิวเขาแล้วก็แบบแขนรูปร่างอะครับ
อ่า
ความสูง
อ่า
ของผมก็จำที่แขนกุดครับเห็นแล้วล่ะมันมีแขนกุดสองคนแต่ว่าผมก็เลยกลับมาที่เช็คกางเกงจับจับดูแล้วมาอ่ะลายนี้ใช่แหละผมดึงลงเลย
เออ
จำนี่เส้นผมว่าผมเล่นหัวน้องเขาบ่อยแล้วแบบเอ้ยมันต้องใช่แล้วก็จำได้ว่าถ้าจะมีตรงหูแบนๆอันหนึ่งกับห่วงสองอันก็เลยจับจับ
อ๋อ
จำกล้ามเขาได้ ดีอยู่แล้ว
เอารู้แล้ว
<laughs>
ของกิจก็เป็นผมเหมือนกันแล้วก็เป็นลักษณะเสื้อแบบผ้าล่มอะไรเงี้ยก็รู้
โอเค เมื่อกี้มันฝึกการอยู่กับตรงหน้าจริงๆเนาะ ไปเอ็กซ์ไซส์ต่อไปเลยไหม
ได้ครับ
สมมุติว่า ครูจับอย่างนี้ใช่ไหม กล้องหลับตา แล้วครูหันไปทางไหนแล้วบอกให้กล้องลืมตากล้องต้องพูดสิ่งที่เห็นเป็นอันแรก ลืม
ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ขาวๆ
เออดี ลืม
กล้องครับ
ลืมอ่ะ ลืม
ช้าครับ
โอเคเคลียร์นะโอเคมันน่าขอบคุณมาก ให้เราเปิดตาเราเห็นสิ่งแรกเมื่อกี้สิ่งที่ดีของกล้องคือ เขาอะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาคือให้เราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราเห็นอันแรกดังนั้นเพื่อนบอกให้ลืมแล้วเราหันไปเห็นอะไรให้เราพูดสิ่งนั้นจริงๆโอเค
โอเคครับ
โอเคทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะพูดกับตัวเอง
ช้าง
เออ
ผู้ชาย ผู้หญิง
อัตราคนอัตรา
ลืมลืมลืมกระจก
กล้อง
กำแพง
สระว่ายน้ำลืม
ผ้า
ไฟ
กล้อง แกล้งผม
เพดาน
อ่ะสลับกันสลับกัน
ต้นไม้ลืม
หอยก้มหน้าหน่อยลืม
อ่ะโอเคมาโอเค ยากหรือง่าย
ก็ยาก
ยากเพราะอะไรอ่ะนั่งลงก่อนให้พักแป๊บหนึ่ง
ยากมันกลัวโขก
ผมผมคิดว่าไม่ยากเพราะว่าผมไว้ใจเพื่อนครับ
อ่าโอ้ตอบรอพักลูกเอ
อยากเห็นว่าเห็นอะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแบบมันไม่ทัน
อ่าแต่ดีไอความรู้สึกแรกของการที่แบบเห็นไม่รู้จะรู้ว่าอะไรอ่ะอันนั้นน่ะคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นบางคนจะเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนั้นแต่บางครั้งเราจะใช้ความเคยชินของเราเนาะในการเรียกมันให้ถูกอะไรเงี้ยแล้วเราใช้ความคิดเยอะแต่พอมันเป็นนักแสดงอ่ะบางครั้งอ่ะมันต้องจับความรู้สึกตัวเองให้ทัน ไอความรู้สึกแวบแรกที่มันมากระทบตรงนั้นอ่ะแล้วเราปล่อยมันออกไปอ่ะตรงนั้นน่ะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเมื่อกี้ มันเป็นแค่การฝึกเนาะแต่คราวนี้เราจะเอาจริงแล้วครูอยากให้แบบ mention พูดมันออกมาถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงให้พูดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเรายังไม่ได้เห็นอะไรอย่างอื่นให้เราพูดซ้ำๆกับสิ่งที่เราเห็นอันเดิมขอตัวแทนหนึ่งคนลองมาทำกับครู อ่ะ
ทางไหนครับผมหันทางไหน
ยืนยืนทางนี้ก็ได้ครูยืนทางนี้ก็ได้
อ่ะ
โอเคอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้ตัวว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ให้แค่พูดว่าเธอตั้งใจฉันตั้งใจไปก่อนอ่ะ เธอเข้าใจ
ฉันเข้าใจ
ใช่เธอเข้าใจเธองงแล้ว
ใช่ฉันงง
ใช่เธองง ถ้าเกิดฝั่งเนี้ยเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในฝั่งนี้ก็สามารถ mention ขึ้นมาได้
อ๋อ
ไม่ใช่ฝั่งเดียวเรื่องราวมันดำเนินไปเพราะว่าคนสองคนมีปฏิสัมพันธ์กันคนสองคนอยู่ด้วยกันเธอมองฉัน
ใช่ฉันมองฉันเธอยิ้ม
ใช่ ฉันยิ้ม เธอไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่ฉันไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่เธอไม่รู้จะพูดอะไร
เธอกำลังคิดว่าจะพูดอะไร
ฉันไม่ได้คิดเธอคิด
ใช่
เดี๋ยวครูให้ไป practice ให้ไปฝึกกับครูแล้วเดี๋ยวให้ออกมาทำทีละคู่
เธอข
เธอโยกฉันอยากถามเธอโยกตัว
ำใช่ฉันยกตัวอย่างนี้ เธอมีตีนกา
อุ้ยเธอมีตีนกาเราก็มีตีนกาเราก็มีตีนกาตอนนี้
มันต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเว้นหน่อยเว้นหน่อย
อะไร
เธอกำลังยิ้ม
ใช่ฉันกำลังยิ้ม
เธอกำลังเขิน
ใช่ฉันกำลังเขิน เออหัวเราะ
ใช่ฉันกำลังหัวเราะ เธอ พยายามยิ้มให้ฉัน
ใช่ฉันพยายามยิ้มให้
เธอทำพยายามทำมือนั่งสมาธิใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันไม่ได้พยายามทำนั่งสมาธิฉันเขิน
จีบเธอเดี๋ยวขวา
เออลุกฉัน
ใช่ฉันจะพยายามลุกเธอ
นี่คือจีบกันหรือว่าเรียน acting อ่ะนี่เรียน acting อยู่หรือเปล่า
ปอน ครูให้ปอนทำท่าน่าเกลียดไปด้วยทำยังไงก็ได้
มา
ไปมา นั่นแหละ ทำแบบนั้นแหละ
เธอยิ้ม
ใช่ฉันยิ้ม
เธอยิ้ม
ใช่เธอเต้นน่าเกลียด
อันนั้นเต้นน่าเกลียด
เธอกำลังเต้น
ใช่ฉันกำลังเต้น ใช่ฉันหยุด เหนื่อย
เธอไปยักหน้าอีกแล้ว
ใช่จะไปยักหน้าเธอเอามือไว้ด้านหลัง
ใช่มือไว้ข้างหลัง
เธอมือข้างหน้า
ไม่เออใช่ฉันมือข้างหน้า
เธอข
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่กับปัจจุบันเรามีเมื่อกี้ดีแล้วนะความเป็นธรรมชาติคู่นี้ดีการแสดงมันเป็นส่วนผสมระหว่างการมีสติและการยอมปล่อยให้มันเป็นไปนึกออกปะหา balance ตรงนี้ให้เจอเมื่อกี้พวกเราสองคนปล่อยให้มันเป็นไปเกินสติไม่ค่อยมี <laughs> เราก็ดึงสติมันกลับมาหน่อยเหมือนเมื่อกี้มันเหมือนแบบการฟังกันมันน้อยอ่ะอ่ะต่อ
โอเค เธอทำหน้านิ่ง
ใช่ฉันทำหน้านิ่ง
เธอเอามือไว้ข้างๆตัว
ใช่ฉันมือไปข้างตัว
อ่ะเธอมือไปด้านหลังแล้ว
ใช่ฉันมือไปข้างหลังอ่ะเธอเปลี่ยนขาอีกอ่ะ
เออเมื่อย เออเธอเปลี่ยนขา
อ่าดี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 อ่ะไปคู่สุดท้าย
เธอล้วงกระเป๋า
ใช่ฉันล้วงกระเป๋า
เธอล้วงกระเป๋า
ใช่ฉันล้วงกระเป๋า
เธอมองหน้าฉัน
ใช่ฉันมองหน้าเธอ
เธอมองหน้าฉัน
ใช่ฉันมองหน้าเธอ
อ่ะคู่นี้แป๊บนึงไม่มีใครฟังกันเมื่อกี้ ทุกคนจะพูดของตัวเองเมื่อกี้อ่ะต่อ
เธอกลืนน้ำลาย
ใช่ฉันกลืนน้ำลายเธอช่างสังเกต
ใช่ฉันช่างสังเกต
เธอช่างสังเกต
ใช่ฉันช่างสังเกตเธอพูดมันพูดซ้ำ
ฉันพูดซ้ำเธอเกรง
ใช่ฉันเกรง
เธอเกรงมาก
ใช่ฉันเกรง
เราเก่งทำไมก็รีแลกซ์สิลูก
เธอเหมือนคนอินเดีย
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นเรียนรู้อะไรจากแบบฝึกหัดเมื่อกี้
ไหวพริบครับ
ไหวพริบ
การสังเกต
การสังเกต
ฟังแล้วก็เหมือนติ react กันสองคนนะ
อืมการอยู่กับปัจจุบันเออเอาตัวเราเองแล้วกันสำหรับตัวเราเองอะ เราเรียนรู้อะไร
เราอาจจะไม่รู้ว่าเราเอามือขึ้นหรือว่าขยับกลืนน้ำลายแต่อีกคนนึงสังเกตเราเราก็อ๋อเรากลืนน้ำลายนี่หว่าอะไรเงี้ย
อ่าโอเคดีค่ะ
เขา react อะไรทำอะไรอยู่ทำให้เรารู้ได้ว่าเขากำลังทำอะไรเราก็เลยพูดเป็นย่อๆในความคิดว่าแบบเออกำลังทำอย่างนี้อยู่นะเป็นการสังเกต
อืมโอเคดีค่ะ
การเรียนรู้ในสิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าอยู่กับปัจจุบันมากที่สุดครับ
อืม
โดยที่เราไม่วอกแวกเรามองแต่เขา
อืม
การรู้ความต้องการตัวเอง
อืม
เราแบบว่าต้องรู้ตัวว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรที่มันเยอะเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าโอเคดีค่ะ
แม้ว่าเราจะโฟกัสสายตาแต่เรายังเห็นรอบข้างของเขาเห็นลักษณะร่างกายโดยที่เราไม่ต้องไปสังเกตมองทุกจุด
อ่ามันคือเปิดความรับรู้ให้กว้างขึ้นดีค่ะ
การรับส่ง
อืม
ว่าแบบเราก็ต้องรอเขาแล้วเราก็ต้องให้เขาด้วยเหมือนที่เขาให้เรา
ดีมาก
แล้วการอย่าตั้งใจเกินจนเครียดอะไรอย่างงี้ที่ได้กับตัว
อันนี้เหมือนแบบถูกจุด
เออแบบรู้ว่าคอยสังเกตเขาเราจะแบบทำอะไรเขาต่อดีอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
การรับรู้ความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของเราครับ
อืมโอเค คือเมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องของการเปิดเซนซอรี่แล้วใช่ปะแล้วเราก็เรียนรู้ในเรื่องของการรับส่งให้มันอยู่กับปัจจุบันมากที่สุดแล้วถูกปะ เดี๋ยวเรากำลังจะมาเรียนรู้คีย์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของการเป็นนักแสดงหรือของการทำความแสดงที่เรียกว่า improvisation อ่า เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ลองแบบว่าเล่น improvise กันเนาะซึ่งครูมี situation มาอยู่ประมาณห้า situation ก็คือทุกคนจะได้เล่นคำว่า situation คือสถานการณ์ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันประมาณไหนแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันประมาณไหนหน้าที่ของพวกเราคือไปใส่เพิ่มเรื่องราวแล้วเราลองเซตความต้องการของเรามาห้ามบอกเขา ไปห้านาทีคุยกันห้ามเกิน And action.
โอ้ย เชี่ยเรียนจบสักทีเว้ย
เออเฮียแม่งกว่าจะจบตั้งนาน ยากชิบหายเลยกว่ากูจะผ่านมาวันนี้ได้นะ
ยังไงก็ขอบใจนะเว้ยที่แบบช่วยติวช่วยตามกูอะ
เออ กูก็เป็นเพื่อนมึงอยู่แล้วนี่ทำไมกูจะตามมึงไม่ได้วะ
แอบใจหายเนาะ เดี๋ยวมึงก็บินไปต่างประเทศแล้ว มึงไม่คิดถึงกูบ้างเหรอ ถ้ามึงสมมติมึงบินไปอะไรเงี้ย
เอาว่า คิดถึงมึงดิ ทำไมไม่คิดถึงวะไอ้เหี้ยอยู่กันมาตั้งสิบปี
กูชอบมึงว่ะ พรุ่งนี้มึงไปกับกูได้ปะ ค่าตั๋วเดี๋ยวกูจ่ายค่าเลื่อนให้ก็ได้
แต่กูไม่ได้ชอบมึงว่ะ กู มีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
กูหยอกเล่น
อ้าวไอ้ พ่อ กูว่าจริงจังไปหมดเลย
ไปไฟเพื่อน
เออใช่ครับ
ให้เวลาจอเจร้องไห้ก่อน โอเค โอเค เอาความรู้สึกก่อนอะ
ก็เศร้าครับเสียใจครับ
เออรู้สึกความต้องการมันงงๆอยู่
น้ำหน้าอย่างมึงจะเรียนเหรอ คิดว่าเก่งแต่แย่งแฟนชาวบ้าน
ที่เขาเลิกกับเธออะเพราะเขาจับได้ไงว่าเธอมีคนอื่นแต่เธอยังโกหก